มาเอ่ยมาจะกล่าว
ซอยเท้าดีๆแข็งแรง
เอ่ยบทไป
คือความเป็นยักษ์ต้องมีความแข็งแรงด้วยลูก
เอ่ยมาจะกล่าวเอ่ยบทไป ถึงมวลหมู่ยักษ์สีไอ้ยะไอ้ยะเอ่ยปีนคร แต่ละตนแต่งองค์เอ่ยอรชร
มืออ่อนสวยงาม
แต่ละตนแต่งองค์เอ
วงอย่าให้ทิ้งลูกอย่าทิ้ง่วง
ยอรชรบทขจรพร้อมรักไอ้ยะไอ้ยะเอ่ยน่ารักจริง รังตนทำยิ้มน้อยเอ่ยทำลอยหน้า รังตนทำยิ้มน้อยเอ่ยทำลอยหน้าบางทำท่าสำอางไอ้ยะไอ้ยะเอ่ยกระตุกกระติก บางคนทำเย้ายวนเอ่ยชวนแอบอิง บางคนทำเย้ายวนเอ่ยชวนแอบอิงสะบัดสะบิงทิ้งสบายไอ้ยะไอ้ยะเอ่ยใจเบิกบาน พากันออกจากถิ่นเอ่ยที่พำนัก
เก่งลูกเก่งมาก
พากันออกจากถิ่นเอ่ยที
ลูกอินสู้สู้เออ่สู้สู้ลูกย้ำขาไว้
พำนัก เรานางยักษ์จะเที่ยวหาไอ้ยะไอ้ยะเอ่ยพักตา ร ไม่มุ่งชมหาช่วยคู่สำราญ ไม่มุ่งชมหาช่วยคู่สำราญหมู่นางมารหัวเราะรวนไอ้ยะไอ้ยะเอ่ยชวนกันรำ
ยกขาสูงสูง เวลาเต้นเหมือนเต้นเสาอะลูก มือหักข้อมือด้วย อันไหนที่ต้องหักข้อมือต้องหักข้อมือด้วยนะคะไม่ทิ้งมือนะลูก หักข้อมือจีบสวยๆตึงๆน้องจะได้ดูเป็นตัวอย่าง มือหลังมือหลัง หักข้อมือเยอะๆพีม มือไม้หักข้อมือหักอะไรให้สวยลูกเก็บนิ้วโป้ง มือปล่อยแล้วมือปล่อยแล้ว ยกขาตั้งเรียม อ่าดีมากนะคะ